ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเก้าเล่าสิบค่ะ เอาละค่ะ ต้องบอกว่างานนี้นะคะบิ๊กโจ๊กเนี่ยลุยฟ้องนะคะมหนึ่งห้าเจ็ดเพิ่มค่ะ ทุกคนคะต้องบอกว่าผู้บริหารระดับสูงของศาลปกครองสูงสุดเลยก็ว่าได้ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับประเด็นนะคะ ที่ตนเนี่ยได้เด้งออกจากตำแหน่งแล้วก็มีผู้คนนะคะที่แบบยศสูงๆตำแหน่งสูงๆนะคะ ที่มีการซื้อขายตำแหน่งนั่นเองค่ะบิ๊กโจ๊กบอกว่างานนี้นะคะจะเอาให้สุดนะคะ ลุยจนหลังชนฝาเอาให้แบบว่าจมกันไปข้างเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปของบิ๊กโจ๊กกันได้เลยค่ะ
แต่ช่วงเช้านะครับนะอ่าก็ผมก็กลับมาจากหาดใหญ่เมื่อวานนะครับนะก็เช้าแรกก่อนเช้าแรกวันนี้เวลาเก้านาฬิกานะครับผมก็ไปที่ศาลแขวงปทุมวันอ่าเพราะว่าเป็นคดีที่ผมยื่นฟ้องผบตรกิตรัตน์เอาไว้อ่าคืออย่างนี้ขณะนี้ผมฟ้องผบตรกิตรัตน์ไว้อ่าสามคดีด้วยกันนะครับก็หนึ่งคดีที่ศาลแขวงปทุมวันนะก็คือเรื่องการออกคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนวินัยผมนะโดยไม่มีกรณีที่ผมก็คือเรื่องข้อสอบจุฬา นะอ่าเป็นการออกคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนวินัยผมนะโดยที่ไม่มีกรณีที่ผมถูกดำเนินคดีอาญา นะก็คือเป็นการ จงใจเจตนาที่จะกลั่นแกล้งผมดำเนินคดีอาญาผมนะซึ่ง เรื่องข้อสอบจุฬาเฉพาะข้อสอบจุฬาก่อนนะผมมีการฟ้องผบตรกิตรัตน์ไว้สามศาลด้วยกันนะก็คือที่ศาลคดีอาญาทุจริตแห่งนี้นะครับก็คือเรื่องกลั่นแกล้งออกคำสั่งโดยมิชอบนะหนึ่งห้าเจ็ดนะแล้วก็ที่ศาลแขวงปทุมวันก็คือเรื่องการหมิ่นประมาทนะแล้วก็ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา วันนี้ผมยื่นฟ้องผบตรกิตรัตน์ไปสาม สามคดีนะอ่าแล้วก็เช้านี้ก็เป็นการนัดสืบในครั้งแรกนะครับเมื่อเช้าผมก็ไปมาตอนเก้าโมงเช้านะครับนะอ่าก็มีการเอ่อเอ่อมีการขอเอกสารเพิ่มเติมอะไรต่างๆก็เป็นขั้นตอนอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับนะก็เป็นขั้นตอนการสืบสวนนะครับก็เล่าให้ฟัง แล้ว ถัดมาตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะผมก็มายื่นฟ้องอันนี้วกมาอีกเรื่องแล้วก็คือเรื่องศาลปกครองกลางนะเออโทษศาลปกครองสูงสุดนะซึ่งถ้า น้องๆสื่อมวลชนเห็นนะครับที่ผ่านมามีคลิปเสียงนะครับและผมก็ได้ยื่นฟ้องเอ่อ คดีอาญาทุจริตต่อประธานศาลปกครองสูงสุดนะครับแล้วก็ประธานแผนกคือ ท่านประสิทธิ์ศักดิ์และท่านอนุวัฒน์ ธาราแสวงอันนี้เริ่มเริ่มต้นก่อนนะ พอต่อมาอีกอีกกรรมหนึ่งนะผมก็มีกรณีถูก กล่าวหาให้ดำเนินคดีเรื่องละเมิดอำนาจศาลถูกไหมครับผมก็ยื่นฟ้องอีกเพราะว่า เรื่องละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความผิดที่ กล่าวหาผมผมได้นะครับนะเพราะตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมันไม่ใช่ผมนะครับนะที่จะมากล่าวหาผมได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการกลั่นแกล้งให้ผมรับโทษผมก็ยื่นฟ้อง รองประธานศาลปกครองสูงสุดนะชื่อท่านพรชัยมนัสสิริการหนึ่งท่านแล้วก็ท่านโสพล อ่าซึ่งเป็นประธานแผนกอีกหนึ่งท่านนะอันนี้อันนี้สี่ท่านนะอ่า วันนี้ ก็มายื่นฟ้อง นะครับ ซ้ำคนที่หนึ่งก็คือท่านพรชัยมนัสสิริการรองประธานศาลปกครองสูงสุด แล้วอีกท่านหนึ่งก็คือ นะอีกสองท่านเป็นท่านใหม่ก็คือท่าน เอ่อเดี๋ยวนะท่านสุชาติมงคลเลิศลบนะรองประธานศาลปกครองสูงสุดและท่านประสาทพงษ์สุวรรณประธานแผนกนะครับนะ ยื่นฟ้องสามท่านวันนี้นะในกรณีเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะปฏิบัติหน้าที่นะหรือเอ่อละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะเอ่อเพื่อให้ผมเนี่ยเกิดความเสียหายนะโดยมิชอบนะครับซึ่งก็จะยื่นฟ้องไปแล้วนะทีนี้ถามว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะวันนี้ก็เป็นการยื่น ฟ้องในเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็มาตราหนึ่งเจ็ดสองนะครับนะ พฤติการเอาคร่าวๆนะครับ ท่านพรชัยมนัสสิริการเนี่ยนะเป็นรองประธานศาลปกครองสูงสุดนะซึ่งผมเคยได้ยื่นฟ้องท่านไปแล้วในคดีอาญาท่านเป็นจำเลยในคดีอาญาของของผมแล้วนะครับนะท่านเป็นจำเลยในคดีอาญาของผมอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมยื่นฟ้องฟ้องท่านไปเนี่ยนะแปลว่าขณะนี้ท่านรองพรชัยเนี่ยก็ถือว่าเป็น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผมนะแต่ท่านก็ยังมาใช้อำนาจมอบ คดีของผมนะให้กับท่านประสาทนะพงษ์สุวรรณนะครับนะซึ่ง ในส่วนของท่านประสาทพงษ์สุวรรณนะหนึ่งสถานะก็เป็นเพื่อน เอ่อเรียนหลักสูตร บริหารงานยุติธรรมระดับสูงรุ่นเดียวกับผมนะแล้วท่านประสาทเนี่ยนะครับก็ยังเอ่อเป็นผู้ที่ ตบเท้านะใช้ว่าตบเท้าคือรวบรวม ผู้พิพากษานะครับศาลศาลสูงศาลปกครองสูงสุดเข้าไปให้กำลังใจนะครับ ท่านประสาทโทษโทษให้เข้าไปให้กำลังใจ ท่านประสิทธิ์ศักดิ์มีลาภนะแล้วก็ท่านอนุวัฒน์ กรณีที่ผมได้ยื่นฟ้องนะตั้งแต่แรกนะครับซึ่งท่านท่านประสาทเนี่ยเป็นคนที่โพสต์นี้ถามว่าผมทราบได้ยังไง ก็มี มีบุคคลที่หวังดีนะเขาส่งคลิปคลิปในแชทไลน์ ว่าท่านประสาทเนี่ยเป็นคนรวบรวมเอ่อเป็นคนแจ้งในแชทไลน์หรือว่า เอ่อโพสต์หรือว่าเอ่อเชิญเอ่อศาลปกครองสูงสุดทุกท่านนะไปให้กำลังใจท่านประสิทธิ์ศักดิ์นะและท่านอนุวัฒน์นะเพราะฉะนั้นท่านประสาทเนี่ย ถือว่าอะไรครับ ตามหลักกฎหมายมหาชนนะการกระทำของท่านแบบนี้นะในฐานะผู้พิพากษาเนี่ยไม่ควรกระทำ นะเพราะว่า กรณีที่ผมยื่นฟ้องท่านประสิทธิ์ศักดิ์ประธานศาลปกครองสูงสุดก็คือการแทรกแซง นะการพิจารณาขององค์คณะตุลาการ นะทั้งห้าท่าน นะซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญนะผิดต่อประมวลกฎหมายวิธีวินัยปกครองนะครับเพราะฉะนั้นการที่ ท่านประสิทธิ์ศักดิ์เป็นจำเลยในคดีอาญาที่ผมฟ้องแล้วท่านประสาทประธานแผนกรวบรวมนะครับแล้วไปให้กำลังใจนะคือไปโพสต์แล้วก็ ระดมศาลปกครองสูงสุดไปให้กำลังใจท่านประสิทธิ์ศักดิ์และท่านอนุวัฒน์ซึ่งเป็นจำเลยในคดีที่ผมฟ้อง แล้ววันนี้ เป็นสิ่งบ่งบอกว่าท่านประสาท ก็เห็นดีเห็นงามนะกับการที่ท่านประสิทธิ์ศักดิ์และท่านอนุวัฒน์ กระทำการดังคลิปเสียงปรากฏ นะแล้วขณะเดียวกันท่านประสาท ก็ยังมารับมอบอำนาจจากท่านพรชัยท่านพรชัยคือใครครับ ท่านพรชัยคือบุคคลที่ผมฟ้องคดีอาญาทุจริตต่อศาลนี้ พรชัยมนัสสิริการ แล้วท่านพรชัยก็ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นจำเลยในคดีอาญาที่ผมฟ้อง ก็เป็นคู่กรณีกับผมเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วท่านพรชัย ก็ยังมามอบอำนาจ <laughs> ให้ท่านประสาท นะ ท่านประสาทก็ทราบอยู่แล้วว่าท่านพรชัยเป็นจำเลยในคดีอาญาที่ผมฟ้อง ก็ยังมารับมอบอำนาจอีกแล้วท่านประสาทก็ยังมารับอาสาทำคดีนี้อีกทั้งที่ตนเองเนี่ยเห็นดีเห็นงามนะกับการที่ท่านประสิทธิ์ศักดิ์ท่านอนุวัฒน์มีพฤติการในการ แทรกแซงคดีตามคลิปเสียง นะครับนะเพราะฉะนั้น ท่านประสาทนะไม่ควรจะมารับมอบคดีนี้ เพราะในความเห็นของท่านประสาทนะซึ่งผมได้มีหนังสือแจ้งท่านประสาทไปเป็นทางการแล้วว่าท่านควรจะต้องถอนตัวแต่ท่านก็ยังไม่ถอนตัวท่านก็ยังมีความเห็นในคดีของผมอีก แล้วท่านก็ประมวลเสนอความเห็นนี้นะครับไปยังท่านสุชาติ รองประธานศาลปกครองสูงสุดน่าจะคนที่สาม นะ ท่านสุชาติ ก็มีความเห็น ในคดีของผม เช่นเดียวกันเพื่อจะนำเข้าองค์คณะใหญ่ นะ จะนำเข้าองค์คณะใหญ่หรือไม่นำเข้าไม่เป็นประเด็น นะแต่การนำเข้าจะต้องเป็นความเห็นที่สุจริต นะไม่ได้เกิดจากความเห็นของผู้ที่เป็น คู่กรณีกับผมหรือเป็นคู่ขัดแย้งหรือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเป็นผู้ที่เป็นจำเลยในคดีอาญาของผม นะหรือเป็นเพื่อนผม หรือเป็นผู้ที่ ตบเท้ารวบรวม ศาลปกครองสูงสุดตบเท้า ไปเห็นดีเห็นงามกับการแทรกแซงคดีขององค์คณะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงมายื่นฟ้องเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวผมเองนะเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิของผมเองนะครับนะโดยยื่นฟ้องสามท่านวันนี้ก็คือ รองประธานสูงสุด ท่านสุชาติมงคลเลิศลบ แล้วท่านพรชัย มนัสสิริการมนัสสิริเพ็ญนะฮะรองประธานศาลปกครองสูงสุดอีกท่านหนึ่ง และท่านประสาทพงษ์สุวรรณนะประธานศาล ประธานเรียกประธานแผนกนะครับสามท่านในวันนี้เพราะฉะนั้นรวมแล้วที่ผมยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดวันนี้ ก็เป็นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกท่านแล้วนะครับนะครับผมก็เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับผมเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่า ผมต้องเรียนยืนยันนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะ ตุลาการศาลปกครองสูงสุดทุกท่านเนี่ย มีความยุติธรรมแต่อาจจะมีส่วนน้อยเท่านั้นนะครับนะ ที่มี พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าผมยังเชื่อมั่นว่าผมจะได้รับความยุติธรรมจากศาลปกครองสูงสุดและผมก็เชื่อมั่นว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะ จำนวนมากนะครับนะที่มีความยุติธรรมและเชื่อถือได้นะเพราะฉะนั้นศาลปกครองสูงสุดเป็นศาลที่ ผมยังให้ความเชื่อมั่นนะแต่เป็นเพียงแค่บุคคลเท่านั้นผมต้องเรียนถามต่อไปว่า ทำไมท่านเหล่านี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจท่านว่าท่านเป็นทั้งคู่กรณีเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เป็นผู้ที่เห็นดีเห็นงามนะกับเรื่องการแทรกแซงองค์คณะ นะครับแล้วทำไมท่านยังต้องมาพิจารณาคดีของผมนะท่านเป็นผู้ที่ถูกผมฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญาก่อนหน้านี้ ทำไมท่านยังมามอบอำนาจอีกนะหรือท่านไม่รู้กฎหมายเลยหรือผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะวันนี้ท่านต้องกลับยิ่งทำให้โปร่งใสให้ขนาดผมเนี่ย เป็นอดีตข้าราชการระดับสูงยังโดนขนาดนี้ถ้าเป็นชาวบ้านแต่ศรีอาสาไม่หนักกว่านี้เหรอนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นนะว่าศาลปกครองสูงสุดตั้งมานานนะตุลาการแต่ละท่านเนี่ยมีความเที่ยงธรรมยุติธรรมแต่มีส่วนน้อยนะซึ่งผมก็ได้ขออนุญาตยื่นฟ้องเป็นคดีอาญาต่อศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในวันนี้นะครับ นะแล้วก็ ใน ในในอาทิตย์หน้าก็คาดว่านะปลายปลายอาทิตย์แล้วกันก็จะ รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดในการยื่นฟ้องนะต่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนะที่มีการดำเนินคดีกับผมโดยมิชอบ นะอ่าก็จะปรากฏอีกหลายท่าน ก็ต้องฝากขอโทษน้องๆในส่วนคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับว่าผมจำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ฟ้องท่าน นะจากการที่ท่านสอบสวนผมโดยมิชอบ นะครับวันนี้ผมรวบรวมเอกสารมาหนึ่งปีแล้ว ผมได้เอกสารมาครบพอสมควรนะครับก็ มั่นใจในพยานฐานนะครับนะคืออย่างนี้การจะเอาผิดผมดำเนินคดีผมกับลูกน้องไม่ว่ากันนะแต่ท่านต้องทำโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าท่านเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอย่าลืมครับ ท่านเป็นเจ้าพนักงานของรัฐท่านใช้อัยการมาต่อสู้คดีได้ แต่ถ้าท่านกระทำโดยไม่ชอบเสียเองมันจะย้อนกลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะครับ
ต้องบอกเลยว่างานนี้บิ๊กโจ๊กของเราไม่ยอมนะคะทุกคนค่ะต้องบอกว่าต้องโดนกันไปประมาณร้อยเท่าพันเท่าเลยก็ว่าได้ค่ะ เอาละค่ะทุกคนมีความคิดเห็นไงก็สามารถคอมเมนต์ในช่องบอกเก้าเล่าสิบของเราได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ